สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลิซ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรคะ มาแกะอะไร
มาเก็บ present
มาแกะของขวัญได้จากใครมาคะ
ซานตาคลอส
ว้าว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 
ใช่ นอนแล้วตื่นมามีของขวัญน่ะเจอของขวัญซานตาคลอสเอามาให้ โอเค มาแกะกันมีคนละกล่อง อันไหนของลิซ่าลูก อันนี้ อันไหนของมิกุ โอเค แกะกันเลย let's go
อู้ มามาตัดให้ ตัดสวยๆหน่อยมิกุมัดเต
ได้ค่ะ โอ้ อ้าวอะไรนะตื่นเต้นตื่นเต้น
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะตื่นเต้นจังเลยไม่ใช่ค่ะแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคโอ้ยไม่ฉีกหรอก
เบาเบาเบา
โอเคแป๊บนึงนะ อ่ะถ่ายไหม นี่ค่ะพลาสติก เอาออกจากกล่องเลยได้ไหมเอาออกจากกล่องเลยได้ไหม
<coughs> ได้ได้
โอ้อะไรอะลิซ่า
เลโก้
ลิซ่าหยิบออกจากกล่องเลยแล้ว
หืม
โอ้ แกะของ Miku ด้วย
หยิบออกหน่อยดิซะ
น้องเลโก้
ใช่ลิซ่าหยิบออกจากกล่องเลยลูก
นี่จริงเหรอ
あ、そうよく見えた。
ได้ อ่ะ
โอ้
レゴって見えた。
ลิซ่าขอดูหน่อย
ลิซ่าเอาหน่อย
ほら。
โอ้
โอ้
อะไรอะของ
ว้าวขอดูลิซ่า
โชว์ให้ป๊าป๊าด้วยหน่อย
โอ้เลโก้อันดิสนีย์
ตื่นเต้นไหม
โอ้
ถอยเอามือออกลูก
ママやったあれとあれあ
หมดยังในกล่องอ่ะลิซ่า
あ、猫も猫。
โอ้
โอ้
ก็ได้เลยคะ
メメ
เมเม
猫欲しかった。
โอ้
これ猫欲しかった。
ดิ
そうなの？何メメって。
มาเมด
マーメイド。
อ๋อลิซ่า
うん。
เอ๊ะลิซ่ามีอะไรอีกอันนึงหรือเปล่า
あ、
อะไรไม่รู้ลูกอ่ะ
おお、มีอะไร
พูดด้วยเหรอลูกอ่ะแกะสิแกะสิ
อีก
แกะสิอะไร
一緒かな。
โอ้
ママやったあれだ。ママ。
เหมือนกันไหม
何それ？
ไหน
何อะไร
โอเค
あげてもいい？
ได้
いいママ。
อือโอเคโย
อืม
ได้ไหม
อันนี้กดอะไร อะไรอะ
ได้ไหม
อะไรอะ
ไม่เอาแต่อันนี้กับอัน
โอ
うん。
นี้
้
แล้วอยากต่ออันนี้ได้ไหม ได้ไหม
ได้ค่ะ Lisa อลิซ่านี่อะไรนี่มีอีกอันหนึ่ง ซานตาซังให้สองอย่างอ่ะ
เหมือนกันนะ
ใช่ซานตาคลอสให้สองอย่างมาช่วยแกะหน่อย
เก็บตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่เหมือนกันเหรออ๋อเหมือนกันลิซ่าคืออะไรอะคืออะไรอะมิโกะ คืออะไรคะโชว์เพื่อนๆหน่อย นี่เป็นที่คาดผมใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็นี่อะไร ว้าว
มา
สวยไหม
แกให้เลย
สวยจังเลย
ไม่ใช่ที่ตัวอันนี้ตัวอันนี้เหรอ
うん。
อันนี้ ไม่
ว้าว
มันพูดได้
<laughs> ลิซ่าด้วยอ่ะถือโชว์เพื่อนๆก่อนได้เลยมาแล้วถือโชว์เพื่อนๆก่อนสองอัน
มาช็อกโกแลตไปไหนแล้ว
ช็อกโกแลตยังอยู่หรอกช็อกโกแลตก็ยังอยู่
ミク、
มาเหรอ
パサタイで言って、パサタイ。
ไม่กูถือโชว์เพื่อนๆหน่อยว่าหนูได้ของขวัญ
ทำไมช็อกโกแลต
Christmas อะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยว ได้อะไรคะ
こ、こで、
บอกป๊าป๊าสิ
こで、
มาอยาก
こでない、ミク。
อันนี้ตัวนี้
โชว์หน่อย
อยากจะอัน
うん。
เลโก้
นี้
Let
เลโก้อะไร
ได้ไหม
go.
อะหลงได้มาเจอ
มาอยากจะอันนี้กับอันนี้
mermaid เหรอ อ๋อ เป็นกล่องใช่ไหมเป็นหีบสมบัติของ Miku แล้วก็มีชุด
ได้ไหมมาอยากจะอันนี้กับอันนี้แล้วอยากจะอันนี้
ได้ ค่ะเดี๋ยวเราต่อกันเนาะดีใจไหมลิซ่า
ใส่ไป
ดีใจ
หัวหินไหม
ขอบคุณซานตาคลอสก่อนแล้ว
หัวหินไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราใส่ไปเที่ยวหัวหินกันดีไหมคะไปทะเลเนาะ
ว่าเพื่อนหนูได้ใช้แล้วก็เลอะเสื้อ
โอเค อลิซ่า
ต้อง ทำมานะทำไมใส่อะไร
โอเค
มา
ได้อ่ะ
ต่อ
แล้วขอบคุณซานตาคลอสก่อนนะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บอกซานตาคลอสขอบคุณค่ะลิซ่าขอบคุณค่ะซานตาคลอสค่ะ
นี่เหรอ
นี่เหรอ
<laughs> ใช่
บอกเพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนซานตาคลอสขอบคุณค่ะบอก เมื่อคืนตอนที่ซ่านอนซานตาคลอสเอามาวางไว้ให้ขอบคุณค่ะก่อนแล้ว ได้ไหมคะ
เย
ดีใจไหม้ดีใจไหมได้เลโก้ดีใจไหมคะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
โอเค
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลโก้กันนะ โอเค
ต่อ
โอเคมิ
อยากกิน
ทุกคนMerry Christmas
Merry
Christmas and
Christmas
Christmas
Happy New Year バイバイ Lisa バイバイ。
Happy New Year บ๊ายบาย บ๊ายบาย。